ก็จะมีของขายค่ะ มางานไทยแฟร์ที่ Brevik ค่ะ วันนี้ เป็นงาน ปกติจะมีทุกปี แต่ช่วงโควิดมาไม่มีเพิ่งจะเริ่มมีปีนี้ค่ะ ก็จะมีร้านค้ามาขาย นะมีขนม โอ้ มีข้าวขาหมูด้วย สีน่ากินมากเลย เนี่ยมีลูกชิ้นมีของแจ๋ว ไม่เคยเจอกันสักที
เห็นเห็นแต่หน้าเห็นแต่หน้าเฟซพี่เจี๊ยบ
ค่ะมีของขายเยอะเลย มีผลไม้ลำไยเงาะ ทุเรียนก็มีมังคุดก็มี ตอนนี้กำลังตั้งขบวนค่ะ
พี่ด้า สวัสดีค่ะสวยมากเลย
คือเสด็จพ่อรห้าเนี่ย ท่านตั้งอยู่ตั้งแต่สมัยท่านเสด็จประพาสที่เมืองนี้ค่ะ ทางเทศบาลเมืองนี้เขาก็เลย จัดทำเพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของเสด็จพระองค์ค่ะ ให้ประชาชนชาวไทยที่อยู่ โดยรอบเมืองนี้และบ้านใกล้เรือนเคียงเข้ามากราบไหว้สักการะพระองค์ท่านค่ะ วันนี้ท่านทูตก็มาด้วยค่ะ
ขบวนมาแล้วเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า พี่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยเจอกันที่ค่ะ นะ
อันนี้ขบวนก็ใกล้จะมาถึงแล้วจ้า ท่านทูตชุดสีชมพูค่ะ สวยมาก อันนี้ก็จะขบวนมาก็ ถวายพวงมาลาสักการะพระบรมรูป ของพระองค์รัชกาลที่ห้าค่ะ อนุสาวรีย์ ของพระองค์ท่าน ค่ะ ตอนนี้ท่านทูตก็กำลัง วางพวงมาลัยสัก การะพระบรม ค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังทำพิธีเอ่อ ถวายพวงมาลาวางดอกไม้ธูปเทียนถวายสักการะพระบรม รูปของสมเด็จ ปิยมหาราชหรือรัชกาลที่ห้าค่ะ ที่เมืองแบรวิก
แก้วแก้วทำงานสุดยอดเลย มีน้ำแก้วยกขึ้นนิดนิดนิดกลับมาเออแล้วกระดกลงมา
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วเราจะกลับไปที่บริเวณจัดงานค่ะ ไปกินอาหารต่อ ยังกินไม่ครบเลย ของขายเยอะมากค่ะ ยังไงก็ เดี๋ยวพา แล้วก็จะเดิน กลับ ไปบริเวณจัดงานค่ะ อันนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากค่ะ คนเยอะมาก เป็นงานแต่งมั้งเนี่ย น่าจะเป็นงานแต่ง ของกินเยอะเลย นี่ค่ะ ใครอยากกินอะไรก็ซื้อเลยค่ะ นี่งาน นี่ค่ะ ข้าวขาหมู มี เขามีแบบให้ซื้อกลับบ้านเป็นปลาปลาส้ม ขนม เยอะเลย คน
คนไทยทุกท่านนะคะ ยืนตรงนะคะ เพื่อร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันนะคะ
Vi spiller av nasjonalsangen, både thailandsk og norsk. Vennligst reis dere.
ขอเชิญทุกท่านร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาติค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ใช่ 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 ต่อด้วยเพลงชาติของประเทศนอร์เวย์นะคะ